เคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมการออมเงินมันถึงได้ยากขนาดนี้ ทั้งที่เราก็รู้กันอยู่เต็มอกเลยนะ ว่ามันเป็นเรื่องที่ดีแล้วก็จำเป็นมากๆเลย วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันครับว่าไอ้อุปสรรคที่แท้จริงเนี่ยมันอาจจะไม่ได้อยู่ที่เศรษฐกิจข้างนอกตัวเราเลย แต่อยู่ในใจของเราเองเนี่ยแหละครับ
คำถามนี้โอ้โห ผมว่ามันโดนใจใครหลาย ๆ คนเลยนะครับ ความรู้สึกที่ว่า ทำไมเราเก็บเงินไม่เก่งเลยนะ ทั้งที่ภาระก็ไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้น คุณคุ้นไหมครับ ตั้งใจไว้ดิบดีเลยนะ ว่าเดือนนี้จะเก็บเงินให้ได้ แต่พอเอาเข้าจริง มันก็ทำไม่สำเร็จสักที กลายเป็นว่าเราเผลอใช้จ่ายไปก่อนตลอดเลย แล้วค่อยมานึกได้ทีหลังว่า อ้าว ต้องออมเงินนี่นาซึ่งพอถึงตอนนั้น มันก็อาจจะไม่เหลือให้เก็บแล้วนะสิครับ
เอาล่ะครับ ทีนี้เรามาลองมองในมุมใหม่กันดูไหมครับ ว่าถ้าคำตอบของเรื่องทั้งหมดเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่ปัจจัยภายนอกเลยล่ะ แต่อาจจะซ่อนอยู่ในเรื่องของจิตวิทยา ในใจของเราเอง ความคิด ความเชื่อเกี่ยวกับเงินที่เราอาจจะไม่เคยรู้ตัวมาก่อนเลยด้วยซ้ำแต่สิ่งเหล่านั้นแหละครับ ที่มันคอยบงการพฤติกรรมการใช้จ่ายของเราอยู่เบื้องหลังเงียบๆ
โอเคครับ งั้นก่อนอื่นเลย เรามาเริ่มทำความเข้าใจที่ต้นตอของปัญหากันก่อนเลยดีกว่าว่าทำไมการออมเงินมันถึงเป็นเรื่องที่ท้าทายสำหรับคนจำนวนมากขนาดนี้
คือเรื่องของเรื่องมันเป็นอย่างนี้ครับ หลายคนเนี่ยมีปัญหากับการออม ไม่ใช่เพราะว่าไม่มีความตั้งใจนะ แต่เป็นเพราะสิ่งที่เราเรียกว่าสคริปต์ทางการเงินที่มันมองไม่เห็น แล้วมันก็ถูกปลูกฝังมาตั้งแต่เรายังเด็กๆเลย คือจะบอกว่าพฤติกรรมการเงินของเราส่วนใหญ่มันไม่ได้เกิดขึ้นมาลอยๆนะครับ แต่มันถูกหล่อหลอมมาจากประสบการณ์ในวัยเด็ก ลองนึกภาพตามนะครับ ถ้าเราโตมาในบ้านที่ได้ยินบ่อยๆว่า ของมันต้องมี หรือทำงานเหนื่อยมาก็ต้องใช้เงินซื้อความสุขสิ ความคิดแบบนี้แหละครับ มันจะค่อยๆ ฝังอยู่ในหัวเราโดยที่เราไม่รู้ตัวเลย กลายเป็นเหมือนโปรแกรมอัตโนมัติที่ทำงานอยู่ตลอดเวลา คอยสั่งให้เราใช้เงินนั่นเอง
และไอ้กับดักทางความคิดที่ว่าเนี่ยหน้าตามันเป็นยังไงกันแน่ น่าสนใจใช่ไหมล่ะครับ เรามาดูกันเลยดีกว่า
สิ่งนี้แหละครับที่ในทางจิตวิทยาเขาเรียกว่า money script หรือแปลตรงๆก็คือสคริปต์เรื่องเงิน มันคือชุดความคิดความเชื่อที่ฝังหัวเรามาเลยเกี่ยวกับเรื่องเงิน ที่เราซึมซับรับมาตั้งแต่เด็กๆ เปรียบไปก็เหมือนกับซอฟต์แวร์ที่ถูกติดตั้งลงในจิตใต้สำนึกของเรานะครับ แล้วมันก็ทำงานอยู่เบื้องหลัง คอยชี้นำการตัดสินใจเรื่องเงินของเราอยู่เงียบๆ โดยที่เราไม่รู้ตัวเลย
เอาละครับ นี่คือสี่รูปแบบหลักๆของ Money Script เลยนะ ลองสำรวจตัวเองไปพร้อม ๆ กันนะครับ ว่าเรามีแนวโน้มจะเอียงไปทางไหน แบบแรกคือหลีกเลี่ยงเงิน หรือ Money Avoidance คือจะมองว่าเงินเนี่ยเป็นสิ่งไม่ดี เป็นบ่อเกิดของความโลภ แบบที่ 2 ตรงข้ามเลยครับ คือบูชาเงินหรือ Money Worship เชื่อสุดใจเลยว่าเงินมากขึ้นจะแก้ได้ทุกปัญหา ซื้อความสุขได้ทุกอย่าง แบบที่ 3 เงินคือสถานะ หรือ Money Status อันนี้ชัดเจนครับ คุณค่าของคนวัดจากความรวย ใช้เงินเพื่อบ่งบอกฐานะ และแบบสุดท้าย ระวังเรื่องเงินหรือ Money Vigilance คือเป็นคนที่รอบคอบมากๆ ไม่กล้าใช้จ่ายเลย เห็นไหมครับว่าแต่ละแบบมันก็ส่งผลต่อพฤติกรรมการเงินของเราแตกต่างกันไปหมดเลย แต่เรื่องมันยังไม่จบแค่นั้นนะครับ นอกจาก Money Script แล้วเนี่ย มันยังมีกับดักทางจิตวิทยาอื่นๆ อีกเพียบเลยที่น่าสนใจไม่แพ้กัน แล้วก็มีอยู่ตัวหนึ่งนะที่ผมว่ามันทรงพลังมากๆเลย ทรงพลังถึงขั้นที่ทำให้เราไม่กล้าที่จะออมเงินไปเลยทีเดียว สิ่งนั้นก็คือการกลัวความสูญเสียหรือ loss aversion ครับ แนวคิดนี้น่าสนใจมากๆเลยนะ คือโดยธรรมชาติแล้ว สมองของเราถูกออกแบบมาให้ เกลียดการสูญเสียในปัจจุบันมากกว่าการได้กำไรในอนาคต พูดง่ายๆก็คือ ความเจ็บปวดจากการเสียเงิน 100 บาทในวันนี้ มันรุนแรงกว่าความดีใจที่จะได้เงิน 100 บาทในวันพรุ่งนี้เยอะเลยครับ พอเป็นแบบนี้ปุ๊บ การกันเงินไปออม มันเลยให้ความรู้สึกเหมือนเราเสียเงินก้อนนั้นไปทันทีทำให้หลายคนเลือกที่จะโอเค งั้นใช้ให้หมดเลยดีกว่า จะได้ไม่ต้องมารู้สึกเสียดายทีหลัง ทั้งๆที่รู้ว่ามันจะส่งผลเสียกับเราในระยะยาวก็ตาม
เอาล่ะครับ พอเรารู้ปัญหาแล้วก็ถึงเวลาที่เราต้องเปลี่ยนแปลง และข่าวดีก็คือ ไอ้โปรแกรมทางการเงินที่เราพูดถึงกันเนี่ย เราสามารถเขียนมันขึ้นมาใหม่ได้ครับ ด้วยการปรับชุดความคิดหรือ mindset ของเราเอง
ความแตกต่างของ 2 อันเนี่ยมันชัดเจนมากเลยนะครับ คนที่มี fixed mindset เนี่ยจะเชื่อว่า ฉันก็เป็นของฉันแบบนี้แหละ ฉันเป็นคนเก็บเงินไม่เก่ง แล้วก็เชื่อว่าจะเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้เลย ในขณะที่คนที่มี growth mindset จะเชื่อว่าทุกอย่างเรียนรู้และพัฒนาได้เสมอ ความผิดพลาดคือบทเรียนไม่ใช่คำตัดสิน พวกเขามองว่าสถานะทางการเงินในวันนี้ ไม่ได้กำหนดอนาคตทางการเงินของเรา ถ้าเราพยายามและมีแผนที่ดีพอ ทุกอย่างมันดีขึ้นได้เสมอครับ
การมี growth mindset นี่มันสุดยอดมาก ๆ เลยนะครับ แต่ความคิดอย่างเดียวมันยังไม่พอ เราต้องเปลี่ยนมันให้กลายเป็นการกระทำที่จับต้องได้ด้วย ซึ่งเครื่องมือที่ดีที่สุดที่จะช่วยเราได้ ก็คือการตั้งเป้าหมายที่มันชัดเจนและทรงพลังนั่นเองครับ
ประเด็นสำคัญมันอยู่ตรงนี้ครับ เป้าหมายมันต้องมีความหมายกับตัวเราจริง ๆ ไม่ใช่แค่การเก็บเงินเพื่อความมั่นคงเฉยๆ แต่เป็นการเก็บเงินเพื่อคุณค่าในตัวเอง เพื่อทำความฝันให้เป็นจริง ลองถามตัวเองดูครับว่าเราเก็บเงินไปเพื่ออะไร ถ้าคำตอบคือเพื่อไปเรียนต่อทักษะใหม่ๆ หรือเพื่อสร้างธุรกิจในฝันให้เป็นจริง เป้าหมายแบบนี้แหละครับ ที่งานวิจัยบอกว่ามันจะมีพลังกระตุ้นให้เราทำสำเร็จได้มากกว่าเป้าหมายทั่วๆไปแบบเทียบกันไม่ติดเลย
และนี่ก็คือเครื่องมือชั้นดีเลยครับ ที่จะช่วยเปลี่ยนความฝันลอยๆ ให้กลายเป็นแผนการที่ทำได้จริง นั่นก็คือหลักการ SMART นั่นเอง มันจะช่วยให้เป้าหมายของเราคมขึ้น ชัดขึ้นในทุกมิติเลย เริ่มจาก specific คือเป้าหมายต้องเฉพาะเจาะจง ไม่ใช่แค่อยากรวย แต่เป็นอยากมีเงินเก็บ 100,000 บาท ต่อมาคือ measurable ก็คือต้องวัดผลได้เป็นตัวเลขชัดเจน achievable คือมันต้องเป็นเป้าหมายที่ทำได้จริงนะ realistic คือสมเหตุสมผลกับสถานการณ์ปัจจุบันของเรา
และสุดท้ายที่สำคัญมาก time bound ครับ ต้องมีกรอบเวลาที่แน่นอนว่าจะทำให้สำเร็จเมื่อไหร่ มาถึงช่วงท้ายๆกันแล้วนะครับ พอเรามี mindset ที่ดีมีเป้าหมายที่ชัดแล้ว ทีนี้เรามาดูเทคนิคเจ๋งๆ ที่จะช่วยให้การออมเงินเนี่ยกลายเป็นเรื่องที่ง่ายขึ้น แล้วก็สนุกขึ้นด้วยครับ
ใครบอกว่าการออมเงินต้องเป็นเรื่องน่าเบื่อ ไม่จริงเลยครับ เรามาลองใช้เทคนิคที่เรียกว่า gamification กันดูดีกว่า มันคือการเปลี่ยนการออมเงินที่แสนจะน่าเบื่อ ให้กลายเป็นเกมสนุกๆนี่แหละครับ ลองนึกภาพตามนะ เราตั้งเป้าหมายการออมเป็นด่านๆ เป็นเลเวล พอเก็บเงินผ่านเลเวล1ได้ ก็ให้รางวัลตัวเองเล็กๆน้อยๆหรือจะชวนเพื่อนมาสร้าง challenge แข่งกันเก็บเงินก็ได้ วิธีนี้แหละครับ ที่จะช่วย boost แรงจูงใจของเรา แล้วก็ทำให้การออมมันสนุกขึ้นเยอะเลย
อีกเคล็ดลับที่สำคัญมาก ๆ เลยนะครับ คือการจงใจสร้างแรงเสียดทานในการใช้จ่ายของเรา คือทำให้การจ่ายเงินมันยากขึ้นอีกนิดนึง เพื่อให้เรามีเวลาได้หยุดคิดมากขึ้นก่อนที่จะกดจ่ายเงินไปนะครับ อย่างเช่นอะไรง่าย ๆ เลย การลบข้อมูลบัตรเครดิตที่เซฟไว้อัตโนมัติในแอปช้อปปิ้งต่างๆ หรือการตั้งงบประมาณที่ชัดเจนไปเลยก่อนที่จะเดินเข้าร้านค้า หรือแม้แต่การจำกัดเวลาเล่นโซเชียลมีเดียเพื่อลดการโดนป้ายยาจากโฆษณาต่างๆ นี่ก็ช่วยได้เยอะมากๆเลยครับ และแล้วก็มาถึงจุดหมายปลายทางครับ เป้าหมายสูงสุดของการเดินทางสายการเงินทั้งหมดนี้มันคืออะไรกันแน่ เรามาดูกันครับ ผมว่าคำนิยามนี้มันเปลี่ยนมุมมองของเราไปได้เลยนะ อิสรภาพทางการเงินที่แท้จริงเนี่ยมันไม่ใช่แค่การมีเงินเยอะๆนะครับ แต่มันคือการที่เรามีอำนาจในการควบคุมชีวิตของตัวเอง คือการที่เราสามารถตัดสินใจทำในสิ่งที่อยากทำได้ในเวลาที่อยากทำโดยที่ไม่มีเรื่องเงินมาเป็นข้อจำกัด หรือเป็นความเครียดอีกต่อไป มันคือความรู้สึกสงบและความมั่นคงจากข้างใน ไม่ใช่แค่ตัวเลขในบัญชีครับ
และนี่อาจจะเป็นหัวใจที่สำคัญที่สุดของเรื่องทั้งหมดในวันนี้เลยก็ได้ครับ ความสำเร็จที่แท้จริง มันคือการที่เราได้สร้างวินัยที่ทำให้เรากลายเป็นคนที่ดีขึ้นกว่าเดิม ส่วนเงินออมน่ะเหรอครับ มันเป็นแค่ผลลัพธ์ที่ตามมาเองต่างหาก การออมมันไม่ใช่แค่เรื่องของตัวเลขครับ แต่มันคือการฝึกฝนวินัย การเอาชนะใจตัวเอง และการพัฒนาตัวเองให้เป็นคนที่ดีขึ้นในทุกๆวัน
แน่นอนครับว่าการเรียนรู้มันไม่มีวันสิ้นสุดจริง ๆ ผมก็หวังว่าข้อมูลทั้งหมดในวันนี้ จะเป็นเหมือนจุดเริ่มต้นที่ดีในการเดินทางสายการเงินของทุกๆ คนนะครับ ลองนำแนวคิดเหล่านี้ไปปรับใช้ แล้วเริ่มต้นสร้างอนาคตทางการเงินที่มั่นคงตั้งแต่วันนี้เลย คำถามสุดท้ายก็คือ แล้วก้าวต่อไปที่เราจะเลือกเดินคืออะไรครับ